ทำไมถึงมาเปิดร้านในยุคนี้วะโคตรจะหินเลย มีแต่คนหนี มีแต่คนไม่อยากลงทุนทำร้านกาแฟไปก็เจ๊ง ผมก็เลยคิดว่ามันมีโอกาสในการทำร้านกาแฟมาเปิดเผยไอเดีย แล้วก็แนวคิดให้กับคนที่ติดตาม หวังว่ามันอาจจะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่รับชม แล้วก็ทำธุรกิจร้านอาหารร้านกาแฟไปด้วยกัน สร้างร้านกาแฟหนึ่งร้านมันต้องมีการวางบาร์ยังไง workflow ยังไง เครื่องกาแฟอยู่ตรงไหน ซึ่งมองว่าอันนี้มันเหมือนกับจิ๊กซอว์อีกชิ้นสำคัญในการที่จะประกอบมันขึ้นมา ถ้าเราอยากจะทำร้านกาแฟหนึ่งร้าน คนขับผ่านไปผ่านมา เราอยู่เส้น traffic ดีๆคนควรจะรู้ว่าเราขายอะไร เครื่องกาแฟตั้งนะ เครื่อง slushy ตั้งนะ มีบาร์ มีตู้เค้ก และควรจะจำชื่อเราได้เลย การทำร้านกาแฟมันควรจะต้องมีวัสดุที่เป็น raw material ที่เป็น CI หลักๆอะ CI มันก็คือ corporate identity ถ้าวันหนึ่งนะร้านเราอะอยากจะไปขยายในหลาย ๆ ที่อะอยากจะให้วัสดุ 3-4 อย่างคนมองแล้วนึกออกว่าคือร้านอะไรสาเหตุที่ออกแบบเป็นเก้าอี้บาร์ร้านเนี้ยมันคอนเซปต์ก็คือ grab and go คือการที่ลูกค้ามานั่งแป๊บๆอ่ะแล้วก็ลุกออกไปเอาจริงๆ คือไม่ใช่อยู่ดีๆ จะมาตั้งราคานี้แล้วแบบขาย มันต้องมาทำการบ้านว่าไอการขายราคานี้กลุ่มลูกค้าเราอะเป็นใคร ถามว่าวันนี้ที่มาทำซีรีส์ที่เป็น Bean and Brew EP ขึ้นมาเนี่ยอยากจะเป็นเหมือน case study อ่ะเป็นเหมือนร้านก็ทำร้านกาแฟในปี 2025 เปิดร้านกาแฟอยู่แล้ว ควรจะมีเทคนิคหรือการบริหารการเลือกใช้วัสดุอุปกรณ์ ใช้เมล็ดกาแฟแบบไหนก็ถือว่าแบบมันเป็นหนึ่งใน EP ที่ทำให้ทุกคนได้ learning ไปพร้อมกัน มันน่าจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนแหละฝากติดตามพวกเราด้วยฮะ